นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงสุภัตตาศรีตะวัน จากโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม จังหวัดชลบุรี จะมากล่าวพุทธทอล์คพุทธโชว์ในหัวข้อ ความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์สุจริต จิตหนุนเนื่อง งามประเทืองด้วยหลักธรรมนำเหตุผล ทุจริตคือเนื้อร้ายทำลายคน ทำลายตน ทำลายชาติ พินาศจม คนที่ซื่อสัตย์สุจริตคือคนที่ไม่โลภ ไม่โกรธ ไม่หลง และรู้จักพอ เพราะธรรมชาติของมนุษย์นั้นไม่รู้จักพอ ไม่ชอบปรับขนาดของใจให้เท่ากับจำนวนเงิน แต่ชอบปรับจำนวนเงินให้เท่ากับขนาดของใจ ความทุกข์ของมนุษย์อยู่ที่การไม่รู้จักพอ บ่อที่ถมได้ยากที่สุด คือบ่อแห่งความโลภ คนจนในโลกนี้มีอยู่สองประเภท จนเพราะไม่มี จนเพราะมีไม่พอ กินไม่รู้จักอิ่ม อยากไม่รู้จักพอ ก่อปัญหาไม่รู้จักหยุด นี่แหละคือมนุษย์ผู้มากด้วยกิเลสตัณหา ถ้าทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมสุจริต3ประการดังต่อไปนี้ 1. กายสุจริตประพฤติชอบด้วยกาย คือเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการลักทรัพย์ ทุกท่านทราบไหมคะว่า วันนี้เราใช้เงินหรือเงินใช้เรา เงินเมื่อเป็นทาสจะเป็นทาสที่แสนดี ถ้าเป็นนายจะเป็นนายที่ทารุณและแสนโหดร้าย เมื่อเงินเข้าทางหน้าบ้าน คุณธรรมก็จะบินหนีออกทางหลังบ้าน เมื่อสินบนเข้าทางมือขวา ความซื่อสัตย์สุจริตก็จะออกทางมือซ้าย เงินมันจะละลายสลายความซื่อสัตย์ออกจากจิตใจคน นัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มี เพราะความโลภคือปากเหวที่ลึกที่สุด เป็นปากที่หิวไม่รู้จักหยุด เป็นปากที่อ้าอยู่ตลอดเวลา บุญกุศลของชีวิตไม่ใช่ได้ในสิ่งที่ตนเองชอบ แต่จงชอบในสิ่งที่ตนเองได้ 2. วจีสุจริต ประพฤติชอบด้วยวาจา เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ เว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ถมน้ำลายรดฟ้า ฟ้าก็ถมน้ำลายรดเรา ทางกันและทางแก้ พูดอย่าให้เป็นพิษ คิดอย่าให้เป็นกรรม ทำอย่าให้เป็นโทษ โกรธอย่าให้เป็นภัย ใจอย่าให้เป็นทุกข์ ข่าวลือ ข่าวลวง มักถูกสร้างโดยคนที่เกลียด ส่งต่อโดยคนไม่รู้จักคิด และถูกเชื่อสนิทโดยคนหูเบา 3. มโนสุจริต ประพฤติชอบด้วยใจ ไม่โลภอยากได้ของเขา ไม่พยาบาทปองร้ายเขา เห็นชอบตามทำนองคลองธรรม ความเห็นผิดคือรากฐานของชีวิตที่ล้มเหลว ดวงใจดวงนี้จะต้องไม่เป็นเมืองขึ้นของใคร ดวงใจดวงนี้จะต้องไม่เป็นทาสแห่งความหลง ขึ้นชื่อว่าความหลง ไม่ดีทั้งนั้น หลงลาภทำให้คิดคด หลงยศทำให้คิดชั่ว หลงสรรเสริญทำให้เพลิดเพลินจนลืมตัว หลงสุขทำให้เมามัวสุดประมาณ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ดูบ้านเมืองให้ดูที่ความสะอาด ดูประชาชาติให้ดูที่ความซื่อสัตย์สุจริต ความซื่อสัตย์สุจริตโปร่งใสจึงเป็นหัวใจในการพัฒนาชาติบ้านเมือง แต่ถ้าวันนี้ประชาชนคนไทยไร้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต การซื้อสิทธิ์ขายเสียงก็ยังคงต้องมีต่อไป ถ้านักการเมืองไร้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต การโกงบ้านกินเมืองก็ยังมีต่อไป ถ้าพ่อค้านักธุรกิจไร้ซึ่งความซื่อสัตย์สุจริต สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐาน ปลาหมอคางขาวก็จะกลายเป็นปลาหมอคางดำ ความซื่อสัตย์ไม่ใช่มีไว้เพื่อเก็บเข้าลิ้นชัก ความซื่อสัตย์ไม่ใช่เขียนติดไว้ข้างฝาเท่านั้น แต่ความซื่อสัตย์จะต้องพิมพ์ไว้ในดวงใจ เก็บรักษาไว้กับชีวิต ถ้าเราปฏิบัติยึดหลักธรรมสุจริต3กายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต สุขในโลกนี้ ดีในโลกหน้า อย่างแน่นอนค่ะ